โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 26 กันแล้ววู้ฮู้คือ part ก่อนนะครับผมพี่เวฟได้อะไรนะ part ก่อนเราทำอะไรไปวะ part ก่อนเราได้ทำการคืนชีพมังกรเล็กไปเว้ยทุกคนเป็นมังกรไฟซึ่งมีหลายๆคนบอกว่าพี่เวฟครับมังกรตัวใหม่เนี่ยพี่ช่วยตั้งชื่อเป็นอะไรนะเป็นเชอรี่โน2หรือตัวอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าให้กูตั้งชื่อเลยไม่รู้ซึ่งตอนนี้นะผมมังกรน้อยของเราก็ได้ฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันอยู่ไหนนั่นเองนะครับผมมันอยู่นี่ฮะ Fly Dragon ตกลงพื้นอย่างแรง VFF คุงตกลงมาจากที่สูงใช่ครับทุกคนคือผมเอามันขี่คอแล้วผมก็บินแล้วผมก็ตกมาตายแล้วมันก็ตายด้วย <laughs> โอ้ยคือแบบว่าคือตอนแรกอะผมว่าผมจะไปฟาร์มไม่ใช่เว้ยแอปเปิลเว้ยเนี่ยฟาร์มไม้นี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็เอามันอะขี่ไปด้วยเว้ยเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไม่โตเว้ยแล้วพอผมขี่ไปด้วยกูตกจากที่สูงตาย มันก็เลยทำให้มังกรเราตายไปด้วยฮะใช่มันก็ไว้อะไรให้กับไอ้ไดโนเสาร์นั้นไม่ใช่ไดโนเสาร์มังกรตัวนั้นเป็นเวลา3วิ1 2 3โอเคขอบคุณมากฮะ <laughs> สงสารน้องอะน้องตายไปแล้วทุกคนมาเดี๋ยว part นี้นะผมถามว่าเอาเรา part นี้พี่จะทำอะไรวันนี้เราจะมาทำห้องเก็บดาบกันดีกว่าครับคือมีหลายๆคนอยากจะให้เราทำดาบใช่ไหมนี่ดาบมีทั้งหมดกี่เล่ม แถวหนึ่งมีประมาณ7ใช่ไหม7เล่ม7 7 7 7เป็นเท่าไหร่7 7 14 15 16 17 18 19 20 21 21เล่มเราจะไม่นับเล่มนี้นะเพราะเล่มนี้กูไม่มีปัญญาทำอีกแล้วนะฮะ21เล่มเหรอ21เล่ม21เล่มนั้นเราจะต้องทำฝั่งอ๋อมาเดี๋ยวเรามาทำห้องกันดีกว่าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะเอาไว้เก็บเป็นดาบนะฮะใช่ก็คือว่าเราจะเอาดาบแบบดาบโกงๆดาบดีๆเก็บไว้ฝั่งนี้เนาะคือมันมีทั้งหมด21เล่มใช่ไหมเราต้องไว้ฝั่งละ10 1 2 3 4 5 5เหรอเราต้องทำเป็นเท่าไหร่ทำก็ได้จะทำเยอะอยู่มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับเดี๋ยวนะไลน์กูมาเด้งอะไรตอนนี้เนี่ยตึ้ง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 ปัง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 ปิดไลน์กันทุกคนพอดีว่าเอาพี่เวฟใครทักมาล่ะ <laughs> เปล่าครับผมกลุ่มวันพีซพอดีว่าพี่เวฟเป็นสายชอบการ์ตูนเรื่องวันพีซนะฮะแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มวันพีซถามว่าอยู่ไปทำไมอยู่เพื่อเสียตังค์ครับผมใช่มันก็จะมีแบบว่าคนลงขายอย่างเงี้ยไม่รู้จะคามุยกูหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะคามุยกูหรือเปล่าแต่กูเห็นลงแบบลงเยอะมากวันๆนั่นแหละฮะเดี๋ยวนะตอนนี้เราจะมาทำฝั่งละ10นะทุกคนเราจะทำที่ตั้งเราจะทำที่ตั้งไอ้ดาบเราจะทำดาบแบบโกงๆเลยเราจะทำฝั่งละ10พอ1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกเล่มหนึ่งอ่ะโอ้โหทำไมเส้นทางไกลจังวะ10อ่ะไปอีก2โอเค ตรงนี้น่าจะได้เดี๋ยวเราทำเป็นห้องเอาไว้เก็บดาบพวกนี้นี่เราจะเอาเฉพาะดาบโหดเท่านั้นนะทุกคนดาบกากๆเราไม่ได้ใช้นะฮะมีน้องสงสัยนะว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เนี่ย จะต้องพกดาบถึง3เล่ม สงสัยใช่ไหม เล่มแรกเอาไว้บิน เล่ม2เอาไว้ฆ่าสร้าง damage เล่ม3เอาไว้เห็นไหมมันมีฉกชิงก็คือเอาไว้ฟาร์มของมันก็เลยต้องพก3เล่มนะทุกคนโอ้โหกูเป็นโซโลในวันพีซแหละคือมันเลยต้องพก3เล่มอ่ะ ใช่นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมพี่เวฟถึงพกดาบถึง3เล่มนะครับผมเดี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวเราจะมาทำกันแล้วก็เดี๋ยวใน part นี้ถ้าเกิดว่าเวลาเหลือเดี๋ยวผมว่าเราไปนี่ดีกว่าเนาะผมอยากจะไปเอาปีกในโลกมังกรอ่ะ อยากจะไปเอาปีกในโลกมังกรอยากไปเอานานแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่แบบจะได้ไปเอาเลยทุกคนนี่ถูกไป โอเค นี่เคลียร์ไปครับนี่ก็10 10ก็คือตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้ถามว่าเราเว้นไว้ทำไมเราจะเอาไว้ใส่ดาบ2อันที่เก่งๆเราจะไว้ใส่ดาบแบบ2อันที่ดีๆเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ทุบไปเดี๋ยวเราเคลียร์เอาอันนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไม้เอาอะไรมาใส่เนาะ ทำเป็นแบบว่าให้มันเหมือนทุกๆห้อง easy โอ้โหตั้งแต่มีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ เนี่ย รู้สึกว่ามันเวลาเราจะสร้างอะไรผมรู้สึกว่ามันจะต้องง่ายๆมากๆเลยทุกคนอ่ะเคลียร์ไป เฮ้ยแต่ว่ากูขุดอย่างนี้เลยก็ได้นะวะ เนี่ยเร็วกว่าด้วย <laughs> pickaxe หาอะไรขุดโคตรเร็วเลยเดี๋ยวทุบไป โอเคไอ้ตรงนี้เราต้องเคลียร์ให้มันเป็นแบบว่าห้องเดียวกันเลยไปเลย เคลียร์ไป โอเคเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะผมอันดับต่อไปที่เราต้องเคลียร์ก็คือ พื้นอ่ะมีบอสเกิดว่ะบอสไม่ต้องสนใจนะฮะทุกคนก็คือตอนนี้พี่เวฟได้ฟาร์มไอ้ถุงดำมาประมาณ28ถุงฟาร์มโคตรนานแต่มันก็ไม่ได้นานมากหรอกมันก็แป๊บๆนี่แหละก็ฟาร์มเสร็จแล้ว อันนี้เหรออันนี้ทุบไป เคลียร์ออกไปเรียบร้อยมีหลายคนนะเป็นผมเห็น ทุยผมเห็นคอมเมนต์หลายรอบแล้วก็คือว่า พี่เวฟครับทำไมถึงไม่เล่นกับพี่เฟรมครับทำไมถึงไม่เอาพี่เฟรมมาเล่นด้วยก็ผมบอกเลยนะครับว่าพี่เวฟที่ไม่ได้เล่นกับพี่เฟรมเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นพี่เฟรมเขาบวชอยู่นะครับแล้วก็เราก็ได้เริ่มซีรีส์มาแล้ว คือผมไม่อยากเอาเขาเข้ากลางทางแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กูอยากจะพูดมากๆเลยคือเป็นเรื่องที่น้องๆแบบถามกันเข้ามาแบบเยอะมากคือไม่รู้จริงหรือกวนตีนกูถามจริงๆเถอะมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับ อยากให้พี่เวฟเล่นกับพี่ฝ้ายเหลือเกินอยากให้พี่เวฟเล่นกับพี่ฝ้ายแล้วพี่เวฟแบบ กูเลิกกันจะเป็นปีแล้วทุกคนมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วแบบคือเข้าใจอารมณ์ไหมคือแบบ อีกแค่เดือนหน้าก็ถึงวันครบรอบที่กูเลิกกันแล้วมึงก็มาพิมพ์พี่ฝ้ายไปไหนครับพี่ฝ้ายไปไหนครับพี่ฝ้ายไปไหนครับ พ่อมตาย <laughs> เข้าใจอารมณ์ปะ คือมึงคือแบบเวลากูอ่านคอมเมนต์กูอยากจะปิดแล้วกูอยากทุบ iPad กูทิ้งมากเลยทุกวันเนี่ย นั่นแหละฮะก็บอกไว้นะฮะมึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวกูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูหาอะไรอ๋อหาไม้บนบ้านมีทุกคน ไม้บนบ้านมีจำได้ว่าตรงนี้มีใช่ไหมตรงนี้สิไม่หรอกตรง ไม่มีสักตรงว้าวไปกูไปเอ้ยเอาขวานเอ้ยขวานมาอยู่ โถเอ้ยฝั่งนี้มันจะมีป่าสนให้เราปะวะ จำได้ว่ามันจะมีป่าสนแบบต้นสนใหญ่ๆอยู่นะมันจะมีปะเนี่ย หรือว่าบ้านกูมีอยู่วะไม้สนอันนี้เราไปเอาไม้สนที่บ้านก็ได้ฮะนี่มันจะมีป่าสนแต่ว่าสนที่ผมต้องการคือสนต้นใหญ่นะ ยูฮู โอเคลงมาแล้วไป ขึ้นสิ โดดปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย แม่ขาแทบหักเดี๋ยวนะเรามีเนี่ยต้นอ่อนสนแล้วก็ต้องใช้กระดูกนี่กระดูก มีอีกไหมอันนี้กระดูกกูต้องใช้เยอะป่ะวะ นั่นน่าจะไม่ต้องเยอะหรือว่ามันมีไม้แล้วกูมองไม่เห็นวะ เดี๋ยวก็ด่ากูอีกพี่เวฟครับพี่เวฟครับมึงมองไม่เห็นนี่แล้วมึงโง่เหลือเกินเดี๋ยวก็ด่ากูอีกอ่ะช่างมันแล้วกันไม่มีใครว่าแล้วหรอก เดี๋ยวนี่กูใส่จนหมดมึงไม่ drop ให้กูเลยเหรอ มึงไม่คิดจะโตให้กูสักหน่อยเลยเหรอ โอ้โถเอ้ยใส่แบบจนหมดทุกอันกูนึกว่าจะพอ เดี๋ยวว่าเรามีนี่กระดูกอยู่6อัน กระดูกอีกนี่กูมีโอ้ยโคตรเยอะอ่ะกู craft มันหมดเลยแล้วกันทุกคนอย่างน้อยเราก็ต้องได้ มาขอต้นเดียวเหอะนะกูย้ายต้นแล้วก็ได้วะมากูย้ายต้นมาตรงนี้ก็ได้ หวังว่ามึงจะเกิดนะ ขอต้นเดียว ต้นเดียว ต้นเดียวเร็วเข้ารีบโต เพื่อน นายต้องรีบโต นายต้องรีบโต โอ้โหไอ้เหี้ยใส่จนหมดไม่โตให้กูเลย <sighs> เยี่ยมทุกคนไปงั้นเดี๋ยวผมว่าเรา โอ้ยฝนตกอีกด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีไข่มังกรสีฟ้าอยู่ใช่ไหมอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราไข่มังกรสีฟ้านั่นมาฟักไหมทุกคน น่าได้มังกรเล็กอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะได้แล้วก็มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟช่วยทำเกาะให้เชอรี่หน่อยได้หรือเปล่าก็ได้ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำเกาะให้เชอรี่นะแต่ตอนนี้ขอฟาร์มของก่อนเราจะมาทำห้องทำดาบแบบว่าเท่ๆกันก่อนเลยดีกว่า ผมอยากจะได้ห้องแบบว่าดาบแบบเท่ๆอ่ะคือจะต้องมีดาบทุกเล่มที่เรามีอ่ะที่เราสามารถ craft ได้ ถามว่าแล้วดาบกากๆเราจะ craft หรือเปล่าก็น่าจะ craft นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ craft นะเราทำมันนี่ไปก่อน drop มาเลยลูกพ่อโอเคตั้ง skill ไม้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วทุกคนไปกลับบ้านเดี๋ยวเรารอไข่ไอ้นั่นมาฟักไหมเรามีอีกอันนึงอ่ะ น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับเชอรี่นะทุกคนก็คืออันนี้ใช่ไหม น่าพันธุ์เดียวกับเชอรี่แหละเราจะวางไว้ไหนเราจะวางไว้นู่นปิ้วมาแล้ว พันธุ์เดียวกับเชอรี่ทุกคน ปล่อยน้องเขาฟักไปส่วนเราก็มาสร้างอันนี้จ้ะ <laughs> สร้างห้องเดี๋ยวไป สร้างห้องแล้วก็จะเอามายัด มันจะพอไหมเนี่ยบล็อกกูเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันใช้เยอะจังวะ มันสามารถแปลงร่างโอ้ยลายกูนี่ก็เด้งจังเลย มันสามารถแปลงร่างแบบว่าวางแบบเยอะๆทีเดียวได้เลยปะวะเต็มแบบเต็ม ทำไมกูปิดการแจ้งเตือนไลน์ไปแล้วนะทุกคน แต่ทำไมไลน์อะกูเปิดแชทมึงดูก็ได้ โทษทีฮะขอความอภัยในความไม่สะดวก เนื่องจากว่า มันมีไอ้พวกคามุยกันเยอะ <laughs> มีไอ้พวกคามุยเนี่ย มาอันนี้วางอาจจะมืดหน่อยนะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเด้อ นี่วางปัดทัชไป this is the torch come on คือถ้ามึงดังอีกนี่กูต้องปิดเอ้ยเดี๋ยวนะ มันดังจากไหนวะ iPad กูปะ ใช่น่าจะ iPad แป๊บนึงนะทุกคน อ่ะกูโยนเข้าตู้ไปละ <laughs> คือดังที่ผายกูก็รำคาญเดี๋ยวนะเราต้อง เดี๋ยวนะผมมีนี่บ้างวะ อันนี้ผมว่าเราไม่น่าจะพออ่ะอันนี้ไง craft ได้อีกโอ้ มา ทำการ craft easy บอกกันเลยว่า easy อ๋อบนหัวเราไม่ได้นี่นี่หว่า นี่วิธีการทำก็ easy ทุกคนแล้วก็เราจะใช้เป็นอันนี้ โอ้โหตั้งแต่มีอันนี้รู้สึกว่าสะดวกสบายมากโอ้โหวางรัวๆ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 แล้วก็วาง ด้านนี้ รัวๆแล้วก็ด้านนี้อีก โอ้โหโคตรแบบโคตรเร็วไม่ต้องเปลืองได้ เรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่เราต้อง craft ต่อไปนะผม item ที่เราต้อง craft คือไอที่ตั้งโชว์ใช่ไหม คือกูเป็นฟาร์มไม้แล้วไม้กูอยู่ไหนวะ Hello my friend กูไปเก็บอ๋อเดี๋ยวนะเอาไม้อ่ะมา เราต้อง craft ไปนี่ขึ้นมาใช่ไหมแท่นวางแท่นวาง เดี๋ยวนะเอาไม้สีนี้เก็บก่อนเราต้อง craft เป็นแท่นวางนะทุกคนแท่นวางเราต้อง craft มาอ่ะ18อันไม่พอว่ะ อ่ะ craft ไปเยอะมันจะได้ craft แบบได้หลายๆอัน25โอเคปะ เรามาลองวางกันดีกว่าเราจะได้ยัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฝั่งละ10แล้วกันเนาะเอานี่วางไป ฝั่งละ10ฝั่งละ10เรียบร้อยแล้วก็จะมีตรงนี้อีก2อัน นี่โอเค ว้าโอเคได้อยู่ได้อยู่มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับตอนไหนมึงจะทำการเก็บเคลียร์ของสักที เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชุดเกราะมังกรมันต้องใช้นี่นี่หว่า บล็อกเหล็กเราไปทำเบคอนหมดแล้วอ่ะ งั้นก็เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะ <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวค่อยใส่เราไม่รีบหรอกเดี๋ยวนะ item อ่ะกูใส่ไปนี่เพิ่มอ่ะ ยัดหมดเลยก็ได้มั้งเราไม่ได้ไปไหนแล้วเราอยู่บ้าน อ่ะแล้วก็ชุดกูด้วยกูรู้สึกเวียนหัวแล้วเกินใส่มึงนานๆเนี่ยแล้วก็เอาไอ้นี่มาฮะทุกคน นี่ถุงทองไม่ใช่ถุงดำแล้วก็เราจะใส่ธนูโชคดีไปด้วย เวลาเราเปิดเลยได้ดีๆอ่ะ มาลุยอุ้ยโอ้โหไม่ได้เบเบดเลยอ่ะอุ้ยได้เบเบดมา2อัน3อัน นี่ได้เหรอวะไม่รู้อ่านไม่ออกมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆอุ้ยได้เฮ้ยได้เลยวะ อะไรอ่ะมันคืออะไรทุกคน เลือดสูงสุด 50% เดี๋ยวนะถ้าเกิดผมใส่ What เดี๋ยวไม่เลือดกูเร็วเท่านั้น ลดเลือดอะไรวะ 50% เลือดสูงสุดคืออะไรอ่ะ มันบอกว่ามันจะลดเลือดเราประมาณ5มันจะลดเลือดเราประมาณ15เหรอ แต่ว่ามันจะได้เลือดสูงสุด 50% หมายความว่ายังไงวะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดอะ ชุดเกราะเดี๋ยวเราใส่ชุดดิ เราจะได้เลือดเหรอ น่ะเลือดเรามันก็ลดลงไปนะหรือว่ามันช่วยฮิววะได้บัฟฮิวปะ ก็ไม่ได้ มันหมายความว่าไงวะช่างมันแล้วกันทุกคน ใครรู้ก็ฝากแปลให้กูด้วยนะฮะเพราะอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกเดี๋ยวเรามาเปิดถุงต่อไปถุงต่อไปเปิดรัวๆแล้วก็ได้เราไม่ต้องไปซีเรียลอะไรมันแต่มันก็ drop อันเดียวนะเว้ยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอะไรความเร็วในการโจมตีบวก 250% แต่ลบเกราะเราไปว่ะทุกคนเอ้ยอันนี้ดี เดี๋ยวนะความเร็วในการโจมตีเหรอถ้าเกิดว่าเราถือดาบเล่มนี้แล้วก็ คือยังไงเราตีรัวๆได้เลยเหรอบวก 250% เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผมเสกบอสหรือว่า monster ผมตีได้รัวๆเลยปะเดี๋ยว เสกบอสเอ้ยเดี๋ยวค่อยเสกเอ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรู้สึกของกูเต็มตัวมากตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยอันนี้เก็บไว้ก่อนนะทุกคนเก็บไว้อันนี้เก็บไว้เก็บไม่ได้ก็มาเก็บไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็อันนี้ก็ยัดเข้าไปเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มดูมันอีกทีว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะนี่ก็ยัดไปโอ้โห item เยอะมากเยอะชิบหายโอเคเดี๋ยวเอานี้มาด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่านี้มันเพิ่มอะไรกันแน่วะอันนี้ก็มาเปิดรัวๆเปิดได้หมดเลยแล้วกันง่ายดิ โอเคได้มาเป็นนี่ด้วยครับผมเลือดสูงสุด65ใส่ดิ คืออะไร อะไรวะเลือดสูงสุด65โอ้ เป็นเสื้อเกราะเว้ยทุกคนคือเอาไว้ใส่เสื้อเราได้ บวกเลือดมากที่สุด65ว่ะเค เราลองใส่นี่ดิ ลองใส่แบบชุดเข้าไปอีกดิเลือดกูจะมีเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ โคตรไหลโหลด อะไรวะเนี่ย ไม่ดีนะแล้วมันพังเป็นปะวะลอง ชีวิตนี้ฉันต้องร้อง <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องมีหัวไฮดราด้วยไม่ใช่หัวใจไฮดรา เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมังกรโตแล้วเดี๋ยว มังกรโตแล้วคาถากูอยู่ไหน คาถาเวฟมึงไว้ไหนเนี่ย คาถา ใจเย็นลูกใจเย็นรู้แล้วมาแล้ว คาถามาแล้วเหมือนเราต้องมีหัวใจไฮดราด้วยมันจะได้นี่เนาะ มันนี่ลูกพ่อ แม่สีนี่เลยสีน้ำเงินไอ้ตัวนี้เราจะให้มันเป็นลูกของเชอรี่ดีไหมทุกคนให้มันชื่อว่าบลูเบอรี่ตามที่น้องๆเขาขอมา เนี่ย น่ารักว่ะไปแล้วกูไม่ได้ไปแล้วแหละโลกมังกรมัวแต่ดู item เดี๋ยวนะหัวใจไฮดรานะทุกคนเราจะมาใส่ดิ อุ้ยบวกฟื้นฟูเลือด2อุ้ยเลือดได้โคตรเยอะ โอเคดีละ ถือว่าเราได้โบนัสไปแล้วกันแล้วก็อันนี้อะไรอะความเร็วในการโจมตีเนาะแต่ว่าลดมันจะ มีผลกระทบก็คือว่าลดเกราะของเราทิ้งไปนั่นเองเนาะ ไอ้เก็บไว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 ้แล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่ item อ่ะนี่เก็บไว้เก็บไว้โอ้ได้แบบเยอะชิบหายว่ะ เยอะมากเบเบดนี่เก็บเบเบดนี่ต้องใช้ เอานี้มาครับผมแล้วก็ item ที่ช่วยให้เราตีเร็วขึ้นเหรอ ขึ้นไหนวะ กูลืมขึ้นไหนเอ้าอ๋อไอ้ที่เป็นนี่อันนี้ปะไม่ใช่ item นี่เราตีเร็วขึ้น อันไหนอยู่อ๋อนี่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ ลืม เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะตีเร็วขนาดไหนเราต้องเสกบอสมาสักตัวทุกคน เสกบอสมาหนึ่งตัวบอสต้องใช้อะไรสีส้มแล้วก็อันนี้ธรรมดาหนึ่งอันเนาะ ครับเป็นอันนี้ แล้วก็จะต้องใช้อันนี้ ไม่ใช่ดิใช่ปะ ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ใช้อันนี้ดิอันนี้มาหนึ่งอัน โอเค อย่าร้องลูกอย่าร้องพ่อรำคาญ โอเคแล้วเราก็จะได้นี้มาเดี๋ยวเรามาลองตีดูว่ามันจะเลื่อนลด อะไร ใส่ไปด้วย <laughs> คือ เอา ไม่ตีอ๋อผิดอัน โถเอ้ยตกกระจายวับปั๊บ รอตีนะ โอ้ <laughs> เค เดี๋ยว โอ้พระเจ้าทุกคน กูตีรถโคตรเร็วดูสังเกตเลือดบอสดิ ตาย เปิดดิ โอ้ยลืมใส่อันนี้โชคดี อูตีรถเร็วมากโอ้ยหนอ กูนี่เป็นเทพเจ้าของจริงแล้วทุกคนกูโคตรโหดอ่ะ โอ้โหตีบอสแบบว่าโคตรรัว <laughs> ตอนนี้ข้าก็ไร้เทียมทานแล้วสินะ ไม่มีใครสามารถมาฆ่าข้าได้สักคนเลยตอนนี้ โอ้โห พลังอำนาจจริงๆเลยกูเนี่ยโอ้โหของเริ่มเต็มแล้วว่าเราต้องย้ายบ้านแล้วทุกคนบ้านกูแคบแคบ มาเดี๋ยวเรามาลองครับอุปกรณ์เราดีกว่า เราจะมาเริ่มครับมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับไอ้ดาบไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถทำให้เรา warp ได้นะครับผมใช่นะงั้นเราจะลอง craft อันนี้ขึ้นมาดูก่อนเลยอันแรกเนาะ ต้องใช้เบเบดใหญ่5อันเบเบดใหญ่5อัน เบเบดใหญ่5อันแหละมึงเอ้ย โอ้กูรำคาญมึงเคยตายไหมลูกฮะมึงเคยแบบว่า หลับหลุดแล้วโดนฟันแบบหัวหลุดไหมคือแบบเคยอย่างนั้นไหม ต้องใช้แท่งไม้กับกระดูกธรรมดาใช่ไหม แท่งไม้กับกระดูกธรรมดา ร้องแล้วแบบร้องเสียงแหลมอะเสียงแหลมน่ารำคาญอะไปมึงไปอยู่ในโปเกบอลไป โอ้โห อ่ะแล้วก็ต้องใช้ ตัว en เหรอ en อะไรวะ ener en อ๋อไอตัวนี้ สีม่วงเรืองแสงซะด้วยกี่อันน่ะ2อันนะครับ ใช่กูมีหรือเปล่า ดูจากรูปแล้ว ทั้งบ้านไม่น่ามี ไม่เหอะไม่เหอะนั่นไงกูว่าแล้วทั้งบ้านไม่น่ามี แล้วดูซิว่า craft ยากหรือเปล่า craft ยากเพราะว่าใช้เบเบดใหญ่ถึง4อันว้าวพองตาย yes ยากเลยทุกคน โอ้แล้วต้อง craft นี้มาด้วยอันนี้ craft ไม่ยากอันนี้ craft ไม่ยากอันนี้ใช้ลูกแดงใช่ไหม ลูกแดง1อันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ craft ยังไงนะ อ๋อสีเหลืองสีเหลือง1อัน โอ้ย craft ยากเหมือนกันนะ craft ยากเหมือนกันนะอันนี้ craft ยากเหมือนกันนะโอเคใช้เบเบดใหญ่4อันจ้าเบเบดใหญ่4อันเดี๋ยวนะกูต้องเอามาก่อน เบเบดใหญ่4อัน2อันก็เป็น8เนาะ8อันเพราะว่าเราต้อง craft มา2อันไหม ไอเนี่ย มันต้องการ2อันเดี๋ยวนะ2ใช่2อันเดี๋ยวเรามารอ craft เดี๋ยวทุกคนว่ามันต้องการ2อันเดี๋ยวนะแล้วก็มี สีนี่อันนี้ด้วยแล้วต้อง craft มันไอเนี่ยขึ้นมาอีก2อันเพราะว่ามันต้องใช้2อันเหรอโอ้ยลำบากกูแท้ๆ อ่ะเดี๋ยว craft อีก2อันนี้ อันนี้2อันแล้วก็สีทอง อ๋ออันนี้เรามีเยอะเลยว่ะอุ้ยอันนี้กูก็มี อ๋อนั่นไง นี่กูใช้ตาหรือใช้ตูดดูเนี่ย <laughs> ก็มันมองไม่เห็นนะกูทำไงวะ โอ้โหทุกคนก็อาจจะไม่ได้ว่าอะไรพี่เวฟนะฮะใช่ทุกคนน่าจะเข้าใจน่าจะชินชากับกูแล้วแหละ อันนี้แล้วก็ใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ต้องการตัว D อ่ะ D D คำว่าอันนี้เหรอต้องการมา2อันโอเค2อันแบม เราจะได้ดาบมาก็คือดาบเล่มนี้ทุกคนทำไมกูมองไม่เห็นดาบตัวกูเองเลยวะมัน warp ได้ยังไง ฮะ มัน warp ไง ฮะมัน warp ยังไง <laughs> มัน warp ยังไงวะกูไม่เห็นมันจะ warp เลย มัน warp ยังไงปิ้วเอาเดี๋ยว จะโยนทิ้งทำไมเราไม่เห็นมันจะ warp เลย ไหนอะ warp ปิ้ว ไม่เห็น warp เลยทุกคน มึงโกหกกูปะเนี่ย ผมรอคลิกซ้ายคลิกขวากด X กดนู่นกดนี่ดูแล้วนะ กดจิบชิคคลิกขวากด shift X กด shift X ก็ไม่ได้ มัน warp ยังไงวะ warp ทุกอันปะเนี่ย น้องก็บอกว่าปลายสีน้ำเงิน ก็ถูกแล้วนี่ damage ดาบอันนี้อยู่ที่56นะทุกคนโอ้ถือว่าแรงพอใช้ได้อ่ะเราจะใส่ไว้ตรงนี้ ดาบเล่มแรกเล่มแรก ดาบเล่มแรก มีน้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูโยนอะไรทิ้ง เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้แสดงว่าเราก็เป็น god ได้แล้วดิเป็น god ตรงไหนรู้ไหมเป็น god ตรงที่ว่าเราถ้าเกิดว่าเรา craft ชุดไอ้เนี่ยเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถ craft ชุดไอ้ตัวเนี้ยได้ครบเซตเราเป็นพระเจ้าได้เลยเว้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ เบเบดใหญ่15อันเย็ดเค โคตรเยอะอ่ะกูเก็บไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเจอกัน <laughs> รอบหน้าค่อยเจอกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง craft ดาบอื่นดูดิอันนี้ดาบนี้น่าจะ craft ง่ายครับผมใช้เป็น เบเบดใหญ่2อันแล้วก็ใช้เป็น glow อะไรเนี่ย GOLD อู้ part นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก craft item คืออะไรอ่ะอันนี้เหรอ ไม่ใช่ทุกคน มันคืออะไรวะ G อันนี้อ่ะ B O C R K อ๋อนั่นไงเป็นอันนี้มันจะต้องเป็นแร่นี้เหรอ แร่นี้สี โอเคเดี๋ยวลองดูดิว่าเผื่อเรามี แร่สีนี้เหรอทุกคน แร่สีนี้บ้านเรามีไหม บ้านเราไม่น่ามีนะ มันน่าเป็นแร่ที่แบบหาได้ทั่วไปเปล่า แร่ตัวนี้น่าจะหาได้ทั่วไปหรือเปล่าฮะทุกคนน่าจะใช่แหละมั้ง เพราะว่าปกติบ้านเรามันไม่มีแร่ทั่วไปอ่ะ บ้านเรามีแต่แร่แบบว่า แร่หายากๆแร่แบบขี้โกงขี้โกงได้มาอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าบ้านเราไม่น่ามีว่ะกูเปลี่ยนอันก่อนนะอันนี้ไม่รู้หามาจากไหนเฮ้ยลองนี้ไหมลองนี้ไหม อันนี้เลยเดี๋ยวมีน้องบอกให้ craft เคียวให้ดูอ่ะเดี๋ยวเคียวดูดิ เคียวเหมือนจะต้องใช้สีฟ้า2อันนะครับผมสีฟ้าเมื่อกี้เลยแล้วก็เบเบใหญ่18อัน เย็ดเค เคียว เบเบใหญ่18อันโอ้ my god กูมีเท่าไหร่เนี่ย มี14โอ้โห craft ยากมากๆทุกคน craft ยากมากๆยากสุดๆแต่ตอนเนี้ย ของกูเริ่มเต็มสุดๆแล้วตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นกูว่าเราต้องเพิ่มหีบแล้วแหละใช่เราต้องเพิ่มหีบ8กล่องเราจะเอาหีบไว้ตรงไหนครับพี่เวฟพี่เวฟจะเอาหีบไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงนี้เหรอทุกคน เรามาสร้างห้องเอาไว้หีบใหม่เราด้วย <laughs> อันนี้เอาเป็นห้องเก็บอุปกรณ์แร่หายากต่างๆดีกว่าเนาะน่าจะ work แล้วก็ตอนนี้เราเหมือนว่าเราจะมีนี่ด้วยไหมอันนี้มาดิ สีส้มนี่เราสามารถ craft นี้ได้ผมว่านะเรามาลองสร้างอันนี้ไหมฆ่าบอสจนกว่าเราจะได้เบเบดใหญ่หลายๆอันเพราะว่าผมอยากจะลองทำไอ้นี่เหมือนกันเว้ยคือผมอยากจะลองทำชุดเกราะอันนี้อะไรวะ ชุดเกราะชุดเกราะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำดินี่มันจะมีรองเท้ามีหมวกมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้าเนี่ยผมซึ่งไอ้3 4เนี่ย คือมันถ้าเกิดว่าเราได้มาเราจะกลายเป็นเทพเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบเว้ย ใช่คือถ้าเราได้อันเนี้ยมาเว้ยเราจะกลายเป็นเทพเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบเลยแต่ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเหมือนมันต้องการเบเบด15อันเบเบด15อันแล้วก็กางเกงอ่ะ กางเกงต้องการเบเบด15อันอันนี้ก็ต้องการเบเบดอีก15อันคือ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาคือกูเป็นพระเจ้าเลยเว้ยทุกคน คือเราจะโหดมากใช่นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ <laughs> เพราะฉะนั้น รับข้าแล้วเนี่ย ข้าคิดว่าเราควรที่จะต้อง สร้างบลอสนะทุกคน อ่ะกูหยิบมาผิดอันอีกแล้วผมว่าเราก็ต้องสร้างบลอสขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้สามารถปั๊มได้เยอะไงอันนี้เราหมดอ่ะอันนี้เราต้องไปเอาที่โลกมังกรอันนี้ไง เราต้องไปเอาที่โลกมังกรเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ถามว่ามันดีมีข้อดีตรงไหนก็คือว่า เราตีโคตรรัว <laughs> มันตีแบบมันตีรัวมากอ่ะคือแบบฟันแบบกระจุยกระจายกระจุยกระจาย เสร็จไปแล้วก็อ่ะหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเอาโล่มังกรใหม่ก็ได้เดี๋ยวลองดูดิอันไหนวะอันนี้ปะ อยากจะใส่อันนี้ให้มันเต็มมากเลยให้มันได้ damage เพิ่มอ่ะ ว่าตอนนี้เราก็ตีเบาเบาแล้วกูก็อยากใส่อันนี้สองมือแล้วกันเดี๋ยวใส่ผิดถูกอันไหมเนี่ยเอาถูก ลองเสกบอสเลยฮึบ แล้วลองตี เอาไม่ เว็บไม่เว็บโอ้ไม่โอ้ไม่นะไม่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 โอ้ อะไร อะไรอะไร อย่าเข้ามาใกล้กู มึงออกไปได้ยังไงวะ อย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู อะไรอะไรไปไกลกูดาบแบบดาบบินไม่ได้เอามาด้วยอ่ะโอ้ยตายกูตาย กูตายยังเขียด เว็บมึงตายยังเขียดมึงมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงจะสู้กับเทพเจ้าอย่างกูเหรอฮะมึงรู้จักเทพเจ้าเว็บไหม โอ๊ยพระเจ้า ตัวเอ้ยมึงรู้จักเทพเจ้าเว็บไหมมึงรู้จักเทพเจ้าเว็บไหมเวฟเทพเจ้าเว็บอ่ะรู้จักบอกโอ้โหตีโคตรติดมุมทุกคนไว้อยู่ในน้ำเราได้เปรียบอ่ะเนี่ย <laughs> อะไรอะไรมึงอะไรมึงคิดจะสู้กูอ่ะ เจอเทพเจ้าเว็บตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆติดมุมติดมุมยังไง ได้ easy ได้ <laughs> เอาเลยทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวลขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันจังหวะในคลิปหน้านะผมคลิปนี้กูไม่ได้หาอะไรเลยนอกจากสร้างห้องโง่ๆนะฮะคือเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพี่เวฟจะขอฟาร์มบอสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า part หน้าเราจะมีถุงดำทั้งหมดกี่ถุงเดี๋ยวเวฟจะฟาร์มแบบว่าฟาร์มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้อะประมาณนั้นแหละ โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจพี่เวฟด้วยแล้วกันนะครับผมเราจะมุ่งหน้าสู่การเป็นเทพเจ้าแห่งโลกใบนี้อ่าฮ่าฮ่ากูจะไม่มีวันตายเห็นไหมบอสยังสู้ไม่ได้ครับดูครับ ขนาดบอสยังแพ้ดูดิโอ้โหโคตรโหดเลยคนอะไรวะ